ชอบครูป่านเหรอครับอืหอหืไม่ใช่อันนี้ให้เอ็นนี้ครับแล้วครูผูดคนอื่นลูกชอบไหมชอบลูกชอบครูป่านมากอ๋อ้ทำไมล่ะครับแล้วลูกก็เกิดเป็ป่านแล้วลูกชอบคูป่านลูลลกจะได้จะเอาหัวใจมาให้ครูป่านอ๋อหัวใจมาให้ครูป่าน เพราะว่าครูป่านชอบให้ดาวลูกหรือเปล่าลูกเป็นเด็กดีหรือเปล่าต้องดูแลน้องแล้วก็เป็นพี่ต้มท่ามสนกับพ่อแม่เพราะว่าลูกไม่โซนครูป่านให้ดาวเยอะใช่ไหมป้โอ้มาแล้ว อาจจะเป็นที่เชื่อเอามากก็ได้วันนี้อาจจะเรียนแบบที่เจ้อ,อ,อางอานที่เชื่อเอามากเออคุปปานคุปคปาน หวานปะนี e ่對對ได้เรียนกับครูปานจริง <topping> ด <offs> ้วยสวัสดีครับ่ะแฮลโหเกิ๊จูสวัสดีค่ะ